คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนมีสายตาจ้องมองอยู่ข้างหลัง แม้ในที่ที่มืดมิดและเงียบสงัด ผมเคย และเรื่องราวของฮันนียาอาจอธิบายความรู้สึกนั้นได้ ในตำนานญี่ปุ่น ฮันนียาไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกความริษยาและความแค้นกัดกินจนกลายเป็นอสูร พวกเธอเคยเป็นมนุษย์ เคยมีความรัก และเคยถูกทรยศ ถ้าเธอเลือกที่จะไป ฉันก็จะสาปแช่งเธอ ให้ทรมานกว่าที่ฉันเป็นร้อยเท่าพันเท่า เสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต ฟังดูเหมือนมาจากละครเก่า แต่ความจริงคือ ผมได้ยินมันในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดของปี เรื่องเล่าว่าฮันนียาจะปรากฏกายพร้อมหน้ากากที่มีเขาแหลมคม ดวงตาเบิกโพลงและปากที่ฉีกยิ้มอย่างน่าสะพรึงกลัว หน้ากากนั้นไม่ใช่แค่การปลอมตัว มันคือภาพสะท้อนของความเจ็บปวดที่บิดเบี้ยว เพื่อนของผมคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า เขาเห็นหน้ากากฮันนียาวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งในบ้านร้างกลางป่า เขาคิดว่ามันเป็นของเก่าแก่และหยิบมันขึ้นมา ทันทีที่สัมผัสหน้ากากเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง และเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู คืนมันมา เพื่อนผมทิ้งหน้ากากแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างตามเขามาตลอด หลายคนเชื่อว่าฮันนียายังคงวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ ตามหาผู้ชายที่ทิ้งพวกเธอไป หรือตามหาใครก็ตามที่สะท้อนภาพของความเจ็บปวดนั้น บางครั้งผมก็คิดว่าเสียงกระซิบที่ผมได้ยินในคืนฝนตกอาจไม่ใช่แค่เสียงลม แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าชอบเรื่องผีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหลอนติดหูนะครับ บางทีครั้งหน้า ผมอาจจะเล่าเรื่องที่ทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืน